แต่งหญิงขายน้ำส้ม เผยโฉมหน้าเมียเด็กของยายชา เรียกได้ว่าหลายคนอาจจะยังจำได้อย่างดีเลยสำหรับยายชา เป็นตลกชื่อดังจากรายการเถิดเทิง กับลุคคุณยายสูงวัยขายกล้วยแขกในรายการ แต่ว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าตัวจริงของยายชานั้นเป็นผู้ชายแท้ๆ แถมยังมีภรรยาแล้วด้วย ซึ่งภรรยาของเขาก็คือคุณกุ้ง ที่อายุน้อยกว่าถึง ยี่สิบ ปี โดยหลังจบรายการเถิดเทิงไปแล้ว ยายชาก็ยังคงรับงานแสดงตลกอยู่เหมือนเดิม มีงานแสดงผ่านหน้าจอทีวีอยู่เป็นระยะ โดยยายชาได้บอกว่าในชีวิตจริงนั้นตัวเองเป็นผู้ชาย แต่งงานมีภรรยาแล้ว ซึ่งล่าสุดยายชาก็ได้มาเปิดใจเล่าชีวิตตัวเองผ่านรายการ จากข่าวลือที่บอกว่ายายชาตกอับนั้น ยายชาได้เล่าว่าตกอับมันก็ไม่เชิง เขาคัดดาราซอยเถิดเทิงออก พวกเราก็เซ แต่ก็ไม่ถึงกับตกอับ เพียงแต่ว่าเรานั้นจับจุดว่าเราจะไปยังไงต่อ ทำอะไรต่อ เพราะว่าอยู่มาถึง สิบแปด ปีแล้วเนี่ย ยายชาตกอับไม่มีตังค์ใช้ มันเป็นไปไม่ได้ เรามี แต่ว่าเราก็ต้องประหยัดบ้าง ก็ช่วงไม่มีทำเราก็อยู่บ้านนั่นเองล่ะค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆจากทางทีมงานค่ะ